ครับเกมนี้สรุปแล้วว่าวันที่25เดิมพันกับทักษิณชินวัตรถูกต้องรัฐบาลของทักษิณรัฐบาลของทักษิณถ้าทักษิณยังอยู่พลเอกบุญเลิศจบจบแต่ถ้าพลเอกบุญเลิศยังอยู่วันนั้นทักษิณจบทักษิณต้องจบครับจบยังไงฮะถ้าเข่กลับกลับก็ได้ไงที่ผมว่านี่ถ้าเขาไม่กลับ อ่ะก็เรื่องของเขาอืเพราะว่าคนไทยเขาเป็นคนไทยเขามีสิทธิ์จะกลับไม่กลับได้รัฐบาลไม่ออกก็เจอทีเด็ดทีเด็ดอคือหลายคนคงเอาท่านยืนยันกับสังคมหรือคนไทยไหมครับว่าทีเด็ดที่กําลังจะเกิดขึ้นมันจะไม่ทําให้เกิดการนองเลือดในประเทศไทยไม่มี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 เอาอะไรมาการันตีครับสำหรับคนไทยก็ผมเนี่ยผมไม่มีอาวุธผมจะไปนองเลือดยังไงอ่ะเอาชื่อพลเอกบุญเลิศการันตีไม่ใช่ ผมไม่มีอาวุธผมจะนองเลือดอยังไงนอกจากเขามาฆ่าพวกผม,มใช่ไหมอ่าอย่างนั้นน่ะนองเลือดอือถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นถูกแต่รัฐบาลจะไปได้ใช่ไหมฮะครับรัฐบาลต้องไปต้องไปอืมแต่แผนข้างหน้าใครจะมาบริหารประเทศยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะยังไม่ไปยังไม่ถึงขั้นนะอ ยืนยันใช่ไหมครจะไม่มีชื่อพลเอกบุญเลิศมานั่งบริหารประเทศไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ตอบอันนี้ไม่ตอบครับไม่ตอบบางคนก็บอกนี่ไงพลเอกบุญเลิศกาลังเป็นเหมือนนักการเมืองแล้วไม่ใช่กําลังต่อสู้มาแล้วก็ไม่กล้าตอบว่าจะเอาอํานาจหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับแต่พลเอกบุญเลิศจะต้องมีมีเรียกว่าอะไรครับมีอํานาจในการแก้ไขต่อไปถูก ไม่งั้นเราจะมาทําเพื่ออะไรอทําเพื่ออะไรอคือจะบอกต่อสู้ถึงสําเร็จปุ๊บถ้าไม่ให้ผมมาแก้ปัญหาต่อมันก็จะเหมือนกับสู้มาแล้วเปล่าประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่ามันทํานองนั้นอืไม่ใช่เราสมมุติว่าเราับจะต้องการแก้ไขเรื่องยาเสพติดอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะให้คนอื่นก็ททำแล้วนี่อ๋อมันก็เหมือนกับว่าไอ้ที่สู้มาอยู่ใครไม่ได้สู้มาหมายความว่าที่ทำเนี่ยนะไม่ได้สู้เซอร์อะไรแล้ว แล้วเขาไม่ทําตามแล้วจะว่าไงอ๋อเห็นไหมกลัวไม่ฮะคนอื่นก็จะมาชุบมือเปิบจากผลประโยชน์ที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมันอยู่ที่เราไงถ้าเราโง่เขาก็มาชุบมือเปิบถ้าเราอ่อนเขามาชุบมือเปิบโทษนะฮะทุกวันนี้ที่ท่านถามถามท่านตรงๆท่านคิดใช่ไหมว่าท่านไม่ได้โง่โดยเขาหลอกถูกผมไม่โง่ถ้าผมโง่ผมเป็นผลเอกบุเลื่ไม่ได้ ผมอยู่สนามม้าไม่ได้ผมเจ๊งไปนานแล้วอแต่ผมโง่นะอถ้าผมโง่หรือไม่แน่จริงเพราะสนามม้าเนี่ยเขาเรียกสุสารเซียนท่านจำไหมต้องเสียนเหนือเสียนถึงจะอยู่ได้ถูกเพราะฉะนั้นคนไทยที่มารวมกับพลเอกบุญเลิศครับก็จะไม่ถูกกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามหลอกใช้ไม่มีไม่มีผมเชื่อไม่มีถึงหลอกก็หลอกผมไม่ได้ไม่มีใครหลอกได้ใช่ นะฮะครับคนไทยที่มาร่วมก็ไม่ได้โดนหลอกถูกเขาต้องสมัครใจมาเองนะเพราะผมไม่มีเงินจ้างผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากเหนือจดใต้เชียงรายถึงสุไหงโกลกนะจากอุบลอุดรถึงกาญจนบุรีครับไม่มีการจ้างแม้แต่บาทเดียวครับท่านไปยืนยันเพราะว่าวันชุมนุมวันที่ยี่เห็นไหมสื่อมวลชนนี่ไปได้ทุกซอกทุกมุมผมไม่เคยบอกไอ้ตรงนี้ออฟลิมิตนะคุณแม้แต่ห้องทำได้หมด เสียอาจจะเดินไปไหนทุกคนตามได้หมดคือจะไม่งคุยกับใครเห็นหมดเห็นหมดแล้วคุณสัมภาษณ์ได้เลยทุกคนเพราะว่าผมเปิดเนี่ยการดูแลประเทศชาติเนี่ยผมว่าต้องเปิดต้องเปิดถ้าคุณปิดเมื่อไหร่คุณก็เจ๊งต้องไม่มีความลับใช่ไหมฮะการบริหารประเทศถูกต้องถูกต้องอืถูกต้องพราะถ้ามีความลับเมื่อไหร่ยกตัวอย่างเนี้ยขายไหนขายจีดูจีไปประเทศนะคุณก็บอกไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ขายเอือยจำนำข้าวครับ เพราะฉะนั้นถ้ารูปแบบประเทศมันจะเปลี่ยนการบริหารหลังหลังจากนี้มันต้องเปิดเผยหมดถูกต้องอืต้องไม่มีนักการเมืองห้าปีไม่แน่อาจจะสองปีก็ได้สามปีก็ได้ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาคิดกันว่าจะอยู่กี่ปีมันจะเรียบร้อยเร็วหรือช้าอะไรเขาที่ว่าคือใครฮะที่บอกเฮ้ยมันจะเรียบร้อยไมะคณ,ณะทํางานคณะทํางานอไม่เรียกว่าคณะปฏิวัติไม่รู้ผมไม่บอกอผมไม่รู้ครับเตรียม เตรียมอนหาคตตัวเองไว้ไหมฮะไม่เตรียมไม่เตรียมแล้วก็ไม่รับความแพ้แพ้เตรียมรับไหมฮะก็เตรียมก็แพ้ก็จบชีวิตเสือฝ้ายไงก็บอกไว้หลายทีแล้วอืเห็นไหมการต่อสู้ทางแนวความคิดเนี่ยถ้าต่อสู้แพ้ความคิดก็หมดไปถ้าต่อสู้ด้วยพละกกาลังก็หมดไปพละกกาลังก็หมดไปครับอ่าก็มีอยู่เท่านั้นกลัวไหมฮะคนจะบอกเป็นกระบฏรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ก็ช่วยไม่ได้อืมช่วยไม่ได้ครับครับอืม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่เขาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนหรือเราจบฮะแล้วก็เราก็ไปไงเราไปไปไหนก็ได้ไปคุกไปตายไปอะไรก็แล้วแต่เราใช่ไหมมันเสี่ยงนะฮะถ้าฟังฟังดู๋อก็ต้องแน่คือถ้าทํางานง่ายคนอื่นก็ทํากันหมดแล้วใช่ไหมถูกไหมครับครับเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าสําเร็จมันก็จะต้องแก้ปัญหาประเทศต่อถูกถ้าแพ้ล้อมรับแล้วทุกอย่างถูก จะติดคุกจะอยู่หรือจะเสี่ยงกับอะไรตอนนี้พร้อมเจอหมดถูกยินดียินดีจริงตามที่ว่าครับสั้นๆฮะกลัวว่าการสู้ครั้งนี้มันจะเหนื่อยเปล่าหรือเปล่าไม่มีเหนื่อยเปล่าไม่ว่าใครจะชนะหรือจะแพ้ไม่มีเหนื่อยเปล่าเพราะอะไรฮะอ้าวเพราะว่ามันคือคนเนี่ยนะครับถ้าคิดดีทำดีเนี่ยแล้วทำถูกไม่ทำผิดเนี่ยมันต้องดี ผมเชื่อผมเชื่อสังคมจะเห็นสังคมจะเห็นแม้ว่ามันอาจจะแพ้ก็ตามแต่สังคมจะได้เห็นอะไรบ้างแหละไม่ถ้าแพ้นี่สังคมไม่เห็นอะไรก็เห็นก็เห็นความไม่แพ้อย่างเดียวอแต่ถ้าชนะสังคมจะเห็นสังคมจะได้เห็นครับจะดีกว่าเดิมแน่นอนไม่งั้นเราจะไปทําทําไมจะไม่มีว่าสมมติเกิดชนะอนาคตจะมาขอโทษประชาชนว่าเราผิดไปแล้วที่เราไปเปลี่ยนไม่มีอืไม่มีไม่มีผมยืนยัน ครับขอบพระคุณมากครับท่านเอกบุลเลอร์ครับวันนี้ครับขอบคุณครับและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นการเปิดใจอีกรอบหนึ่งกับพลเอกบุลเลอร์นะครับก่อนจะถึงวันที่24พฤศจิกายนนี้หลังจากนี้ให้เวลาจับตาแล้วก็ที่สําคัญก็คืออะไรจะเกิดหลังจากนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินประเทศไทยวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับจาย่ามีจาย่าคองปิดของ มาค่ะเดีย๋ยวแม่ทําให้ทานนะคะบะหมี่จาย่าอร่อยรสเนื้อเส้นเหนียวนุ่มหอมรสเนื้อไม่เหมือนใครกลิ่นจาย่าหอมจังเลยหอมอร่อยเข้มขน้นบะหมี่จาย่าทุกกระบวนการผลิตถูกต้องตามหลักฮาลาลร้อเปอร์เซ็สั่งซื้อได้ที่022949898จาย่าเพื่อนแท้ชาวมุสลิม